เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่คือแอร์โฟร์ตัวเก่ามันนะครับ สิเปลี่ยนครับ ก่อนที่สิเปลี่ยนผมก็สิไปถอด นี่ถอดขั้วลบออกก่อน กันไว้นะครับ มีความรู้ แต่ว่ามีผู้รู้บางคนเขาบอกว่าให้ถอดขั้วลบออกก่อน เพื่อที่ถอด แต่ชุดแอร์โฟร์มาก ไอ้ปลั๊กอยู่นี่ครับ ปลั๊กมัน ชุดนี้คือทั้งชุดนะครับ ชุดแอร์โฟร์มันสร้างมาแบบนี้ เป็นชุดใหญ่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสิทำการพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เนาะ เอาเบอร์ 10 ใส่มือซ้าย เอาเบอร์ 11 อยู่ขวาเลยหลงพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วครับ ถอดออกก่อน นี่ ปลั๊กแบบนี้ ปลั๊กสี่ สองขา ถอดก่อนนะพี่น้องนะ ลุงแบบให้ผมเช็คนะพี่น้อง นี่ คลายตัวนี้ก่อน เป็นสายรัดตัวนี้นะครับ ถอดออก แต่เราจะคลายน็อตตัวนี้พร้อม มีน็อตอยู่กรองอากาศนะครับ เป็นกรองอากาศของรถนิสสัน cefiro กรองอากาศที่อยู่นี่แหละครับ ส่วนสายันต์เดอะไทยบ้านคลายน็อตออก น็อตหลุดมือเลยพี่น้อง นี่ เราต้องได้ลืมเบิ่ง ลืมให้พี่น้องเบิ่งครับ นะครับ เมื่อกี้คลายน็อตตัวนี้ครับ นี่ น็อตตัวนี้ออก แล้วก็สายรัดตัวนี้นะครับ นี่ เปิดสายรัดตัวนี้ออกก่อน แล้วก็มาเปิดเป๊กพวกนี้ครับ นี่ เปิดออกนี่ นี่ เปิดออกนะครับ ตัวครอบกรองอากาศมันนะครับ นี่ เปิดออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะยกออกเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ออกทั้งยวงเลย พอตัวนี้ออกได้ ตัวนี้บ่ต้องออกมาก็ได้ครับ แต่ถ้าผู้มีเวลาก็ถอดทั้งหมดเนี่ย ยกเปิดปีกผีเสื้อออกมาเนี่ย เพื่อที่จะฉีดล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะครับ แต่มันเสียในที่ว่าที่บ่ถอดมา เพราะว่ามือบ่ถึงนะครับ ย่านท่อตัวนี้แตกนะครับ นี่ย่านท่อตัวนี้แตก เพราะว่ามันเป็นของเก่ามาแต่กับรถ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่ครับนี่ เปลี่ยนมือสองมือที่แล้ว อันนี้สายนี่สายคล้ายๆสายไปกำอากาศออกมั้งครับเนี่ย อยู่นี่ เดี๋ยวถอดพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ เบิ่งมันจะกลายเป็นมือเดียวเลยพี่น้อง ผมใส่มือเดียวบ่ได้ ถอดปุ๊บมันจะยกตามบ่ครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องตั้งก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ ได้แล้วครับ นี่คือปลั๊กไฟมัน นี่ เสียบเข้านี้นะครับ นี่ แต่ขั้วแบตยังบ่ได้ใส่นะครับ นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ เข้าแก๊ปเลย นี่คือประกอบเรียบร้อยแล้วครับ มันก็มาเช็คสายที่เขาขยับไป ไม่ยังหลุดบ่ ก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับว่าเราสิใส่ นี่สายนี่บ่หลุด สายไปกำ สายน้ำมัน อันนี้ไปกำมัน กำมันก่อนนะก็เปลี่ยนกล่องเบนซินข้างในนะครับ โอ้ ข้างในนั่น กล่องเบนซินเปลี่ยนยังยากเลยครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง นี่เป็นจังซี่ เดี๋ยวใส่ขั้วแบตแล้วติดเครื่องพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ ใส่แบตพี่น้องเด้อ ใส่ขั้วแบตแล้ว ขั้วลบ ใส่ขั้วลบก่อน ตัวใส่ได้นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องในระหว่างกันเลย ล็อกขั้วลบหรือไม่ก็ขั้วลบที่รวมด้วยกัน เอาที่ล็อกขั้วลบไม่อยู่ ล็อกให้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันแน่นก็ดี กระแสไฟเดิน คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ สบายดีครับ